สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายน ความรักชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตามหน้าไพ่แม่หมอ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อย่างไรแล้วพิจารณาในการรับชม ความรักชาวสิงห์นะคะ ชุดแรก ความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูหน้าไพ่ค่ะ แม่หมอขออนุญาตเปิด เอ่อ ขอ ขออนุญาต วาง ไพ่ก่อนนะคะ พลังงานของชาวสิงห์นะคะ พลังงานของชาวสิงห์ ความรักนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีไพ่เด็กถือไม้เท้า สิบไม้เท้า <coughs> สิงห์ ความรักของสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม สถานะแค่คนคุย สถานะคนกำลังคบคุยกันอยู่ และสถานะที่กำลังคบกันมานานแล้วนะคะ สถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็สถานะคุณคุยอยู่ และก็สถานะที่คบกันมานานแล้วนะ ตรงช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับ พลังงานของ คนที่กำลังคบคุยกันอยู่ตอนนี้ อ่ะนะคะ สถานะนี้มีเด็กถือ ไม้เท้านะคะ คือการ อยากจะส่งสาร หรือ เด็กถือไม้เท้าคือความ คือการส่งสาร การส่งสารสิบไม้เท้านะคะ เหมือนกับคุณคบกันมานานแล้วล่ะนะ ตอนเนี้ยคุณคบกันมานานแล้วล่ะ หรือคุยกันมานานแล้วนะคะ แต่มีการที่ อยากจะพูด นี่คือการส่งสาร อยากจะพูดเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้น อ่า การส่งสาร อยากคุยนะคะ อยากเจรจา อยากส่งข้อความ อยากได้รับข่าว อะไรเงี้ย คือการเริ่มต้นอะ เราคุยกันมานานแล้วนะ นะคะ สิบไม้เท้า แต่ว่าเนี่ย ฉันการเริ่มต้นคือเราน่าจะ เออ นะคะ น่าจะลงเอยได้แล้วนะ ในสถานะนี้นะ คนกำลังคบคุย อ่ะ เห็นไหมคะ แม่หมอมืดเนาะ มืดนะ แม่หมอขอ อ่ะ นะชัดหน่อย คือการเริ่มต้นหรือว่าการลงเอยนะคะ ความชัดเจนนะ หรือว่าความที่เราคบกันมาแล้วนะ เราน่าจะลงตัวได้แล้ว หรือ หรือให้ความ ความมั่นคงได้แล้วนะคะ นี่คือความรู้สึกของสิงห์ในช่วงนี้สำหรับบางท่านที่เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่นะคะ แต่คราวนี้ อ่า เนี่ยคือความรัก เราต้องการความรักที่ชัดเจนได้ละ หรือว่าลงเอยได้ละเนี่ย ความรู้สึกตอนเนี้ยของคุณนะคะ ไพ่ไม้เท้า <coughs> เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟเนาะ คราวนี้ความรู้สึกของชาว ชาวสิงห์ แม่หมอนั่งคิดหรือเปล่า <laughs> ชาวสิงห์กำลังเริ่มต้นนะคะ ในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้คุณมาคิดละ คุณนะ คุณ คุณเริ่มมาคิดละเนี่ย ถือดาบ ถือ ถือดาบนะคะ เริ่มมี มีความคิดที่อยากจะ เอ๊ะ มันน่าจะชัดเจนได้แล้วนะ ถือดาบ หรือว่า หรือว่าถือถ้วยเนี่ย คุณ คุณคิด คุณเก็บความคิดในตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะตัดสินแล้ว ที่ผ่านมาเราก็ให้โอกาสหลายครั้งละ เหมือนกับว่าคบคุยกันมานานละ แต่ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ หรือไม่ก็คบมานานแล้ว แต่ไม่ลงเอยสักทีอะไรอย่างนี้นะ ชาวสิงห์ก็เอ๊ะ เมื่อไหร่เนาะจะชัดเจนนะคะ นี่คือความรู้สึกตอนนี้เนาะนะคะ แล้วพลังงานเขาบอกว่าอย่างไร พลังงานบอกว่านะคะ ราชินีไม้เท้า Wheel of Fortune แล้วก็ราชาถ้วย แปลว่าการเวลากำลังทดสอบคุณนะคะ กำลังทดสอบคุณระหว่างคุณสองคน Wheel of Fortune นะ ต่างคนต่างคนหนึ่งก็อาจจะมีหลักการแต่อีกคนหนึ่งอ่ะเขาใจดีบางครั้งเขาก็ต้องกำชับนะ อ่า ชาวสิงห์บางท่านเนี่ยพูดไปแล้วนะ เขาก็ยังนิ่งอยู่อะไรเงี้ย หรือว่าเป็นคนที่ใจดีแต่ยังไม่ชัดเจนนะคะ คนที่คุยคบอยู่ตอนนี้ชาวสิงห์อาจจะเจอคนที่ friendly หรือว่าไม่ยังไม่แน่ใจแน่ชัด แต่ทั้งนั้นที่เขาก็มีความคิดของเขาแล้วล่ะนะคะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ตกลง เขาไม่แน่ใจ หรือยังไม่คิดอะไรมาก อืม ยังมีภาระยังทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่เขาต้องการนะ ดังนั้นความชัดเจนหรือว่า อ่า ความมั่นคงตอนนี้เรื่องของความรักเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้คิดมากมาย เขาขอเวลาอีกสักหน่อยได้ไหมนะคะ อันนี้แต่เราอะมีหลักการนะคะ เรามีหลักการ เรามีไม้เท้า เรามี อ่า ความคิดของเราที่ชัดเจนละนะ ตอนนี้นะคะ ดังนั้นน่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะไปยังไงต่อนะ สิงห์ต้องการคำตอบนะคะ สิงห์ต้องการคำตอบว่าจะเป็นยังไงต่อ ไพ่ห้าถ้วยอ่ะเรารอเขามานานละนะเรารอเขามานานแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยบางครั้งก็รู้สึกว่ามันน่าจะชัดเร็วได้แล้วนะหรือว่าเราต้องตัดสินใจอย่างไร ชุดนี้ขอไพ่แนะนำค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวสิงห์นะคะว่าความสัมพันธ์นี้ที่กำลังเจออยู่ตอนนี้นะคะ จะอยู่หรือไปดี จะอยู่หรือไปดูแต่แต่แล้วจริงๆแล้วอ่ะพลังงานไพ่ก็ออกยังยังดีอยู่นะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมาคิดทบทวนว่าเอ๊ะมันน่าจะชัดเจนหรือว่าน่าจะลงตัวได้แล้วหรือว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบเออยืนยันได้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้จะยังไปต่อ นะหรือว่าต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปขอไพ่แนะนำให้กับชาวสิงห์ค่ะ นะคะไพ่ใบแรก ไพ่ของความจริงใจ นะคะไพ่ของความจริงใจ ใบที่สอง สองไม้เท้า นะคะการเจรจาการคุยถูกต้อง และใบที่สาม คำตอบคุณได้คำคุณน่าจะให้คำตอบตัวเองได้แล้วนะคะชาวสิงห์ คุณน่าจะให้คำตอบตัวเองได้แล้วว่าเจ็ดไม้เท้าคือผลสรุปนะคะ นะคุณน่าจะคุยกันได้แล้วถึงความจริงใจนะ หรือว่าเราต้องรอแบบนี้นะ เดวิล นะคะเดวิลมานะบางทีเรา อะไรที่ไม่ชัดเจนเนี่ยเราเก็บความรู้สึกไว้ตั้งนานละ นะหรือว่าสถานะที่ว่าคบกันมานานแต่ว่าเขาก็ยังให้คำตอบที่ไม่ชัดเจนอยู่ดีอยู่ดีนะคะยังนิ่งอยู่ยังเป็นเรื่อยอะนะ อันนี้ทำให้เรากดดันตัวเองนะคะ ขอใบเดียวค่ะ สองดาบนะคะนี่แหละความไม่ชัดเจน ดังนั้นชาวราศีสิงห์นะคะคุณควรจะให้คำตอบหรือว่าคุณควรจะให้คำตอบให้กับตัวเองได้แล้ว นะคุณควรจะถามได้แล้วคุณควรจะมีความจริงใจให้กันได้แล้วณเวลานี้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเพียงพอ แต่ถ้าคุณยังอยู่ได้ยังไปต่อได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะคุณยังให้โอกาสและเวลากับเขาอยู่ คุณยังพร้อมที่จะไม่เป็นไรตอนนี้ฉันอาจจะวุ่นวายเหมือนกัน เรื่องงานเรื่องเงินของฉันด้วยหรือว่าความพร้อมของฉันแต่ตอนนี้ฉันยังไม่ต้องการความชัดเจนหรือว่าความมั่นคงมากกว่านี้เราก็สามารถคุยดูใจกันไปอีกยาวได้อันนี้กรณีสำหรับสิงห์บางท่านที่ยังไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร นะคะแต่หรือว่าไม่ไม่อาจคบกันมานานแล้วล่ะแต่ว่าเรายังเป็นแฟนกันอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะในบางท่านแต่บางท่านตอนนี้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันนานมากแล้วนะ หรือยังไงดีนะคะก็ต้องเจรจา นะต้องมาคุย นะคะต้องเจรจาต้องคุยละ และให้คำตอบกับตัวเองได้แล้วถึงความจริงใจว่าเราจะอยู่ตรงนี้ต่อไปหรือจะจากนี้จากตรงนี้ไปดีนะคะเพื่อจะให้โอกาสกับสิ่งใหม่ๆเพื่อจะให้โอกาสตัวเองนะคะได้สัมผัสหรือว่าได้รู้จักได้สิ่งใหม่ๆเปิดรับพลังงานใหม่ๆเข้ามานะหรือว่าอืมอย่าให้ให้เราหวังเกื้อรอเกื้ออะไรอย่างนี้เนาะนะสำหรับชาวสิงห์จุดนี้นะคะ ต่อไปเราไปดูชุดต่อไปค่ะ คราวนี้สำหรับชาวสิงห์นะเราไปดูชุดที่สองว่า เราคิดอย่างไรเราคิดเขาคิดอย่างไร บางท่านตอนนี้นะกำลังมีปัญหา นะคะเรามาดู เรามาดูเขาคนนั้นค่ะ เขาคนนั้น ชุดที่สองนี้เราจะไม่เจาะจงอะไรนะคะ เราจะจงเจาะจงแค่ว่าเราจะไม่เจาะจงสถานะนะ แม่หมอจะเปิดให้นะคะสำหรับ ชาวสิงห์ที่กำลังอยากรู้ว่าเขาคิดอย่างไรบ้าง เขาคิดอย่างไรเราคิดอย่างไรนะคะ อันนี้ ด้านล่างคือเรานะคะ ด้านหลัง ด้านเขา ด้าน ด้าน ด้านบนคือเขา เราคิดอย่างไร เรา เขาคิดอย่างไรนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ที่คุณกำลังคบคุยอยู่หรือมีปัญหา หรือสถานะไม่ชัดเจน หรือคนโสดนะคะ อันนี้เราจะมารวมกันชุดที่สองนะ ตอนนี้ในใจของเรา เขาคิดอย่างไร เราคิดอย่างไรที่เราคบอยู่นะคะ ไพ่ของเราค่ะ แน่นอนนะ มีไพ่ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้าเนี่ยเราคิดละนะ หนึ่งถ้วย นะในความรักความสัมพันธ์นี้คุณชอบเขานะ คุณก็มีความรู้สึกที่ดีกับเขานะคะ หนึ่งถ้วย เราก็คบดูใจกันมานานนี่แหละ เก้า นะคะ ใช้เวลานานละ อืม เจ็ดเหรียญนะ ชาริออต เราก็เหมือนกับคบคุยกันมานานนะ ดูดูกันไป นะคะ ไม่ได้อะไรเนี่ย ก็ใช้เวลาในการทดสอบเนี่ย ชาริออต ก็ปัญหาปัญหา มีปัญหาอุปสรรคก็ฟันฝ่าสู้ไปด้วยกัน นะ บางครั้งก็รู้สึกมีบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ว่า เราก็ยังสู้ไปด้วยกัน แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่เรารู้สึกว่า เอ้ย มันนานมากไปแล้วนะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้คุยกันมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ชัดเจนเลย นะคะ ดูเขาก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างที่ให้ ให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่คุยกับเขาอยู่หรือว่าอะไรเงี้ยนะ สำหรับ สำหรับสถานะที่ ไม่ ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าแค่คนคุยนะ ราชาถ้วยค่ะ แล้วก็ The Fool นะ ราชาถ้วยแล้วก็ The Fool เหมือนเขายังไม่อะไรเลย คุณเจอราชาถ้วย แปลว่าชาวสิงห์เนี่ย ไม่ว่าหญิงหรือชายนะคะ กำลังเจอคนที่กำลัง เหมือนกับเข้าอกเข้าใจ ฟรีลี่ หรือว่า ใจดีอะไรเงี้ย เหมือนดีตลอด แต่ว่า เอ๊ะ แต่เขาก็มีความคิดเป็นของเขานะ แต่ว่า เวลาระยะเวลานี้เขาอาจจะทำภารกิจที่แบบ The Fool นะคะ ยังรักอิสระอยู่ก็ได้ กำลังเจอคนที่กำลังรักอิสระอยู่ก็ได้ นะ เนี่ยยังไม่ได้กลัวอะไร ยังมุ่งไปข้างหน้า ยังไม่ได้คิดอะไรเป็นรูปร่าง กับเราเท่าไหร่ คุยได้อะไรได้ ก็ไปกันไปก่อนนะ แต่เรื่องความรักยังไม่ได้คิดอะไรเงี้ย หรือว่าคิดแต่ว่า บางท่านอะคบกันมานาน แต่ว่าเออฉันยัง พออิสระก่อน เขาคนนั้นคิดอย่างไรค่ะ เขาคนนั้นคิดอย่างไรสำหรับชาวสิงห์เรามาลุ้นนะ เขาค่ะมีห้าเหรียญแล้วก็ Temperance เรื่องของความพร้อม รายด้านของเขานะคะ Temperance เวลาเขาต้องการเวลา ขอเวลาสักนิดได้ไหมนะคะ แปดถ้วยนะ ราชาไม้เท้า ราชาไม้เท้าเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะ สร้าง เขาพยายามพยายามที่จะคิดเหมือนกันแหละ แต่ว่าความสุขที่เขามองเนี่ย มันยังไกลในตัวเขา เหมือนเราเขาต้องการชัดเจนไหม เหมือนเขาต้องการเรื่องงานมากกว่า โฟกัสไปที่งาน โฟกัสไปเรื่องของความมั่นคงของตัวเองนะคะ แล้วก็รอเวลา Justice แล้วก็ Emperor นะ Justice แล้วก็ Emperor นะคะ ตอนนี้เขาต้องการความมั่นคงมากกว่า แปลว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เขากำลังที่จะพยายามนะคะ สร้างความมั่นคงความพร้อมให้กับตัวเองมากกว่า ส่วนสถานะแค่คุณคุยก็เหมือนกับว่าเขาต้องการความมั่นคง เขาต้องการความแน่ชัดนะคะ เขาค่อนข้างคิดเยอะอะ เฟลลี่อะนะคะ เออ เนี่ย King of Cup อะนะคะ ต้องการความมั่นคง จริงๆแล้วเขาต้องการความมั่นคงมากกว่า ดังนั้นเหมือนกับเขาขอเวลา ความรู้สึกของเขาเหมือนรอเวลาอะไรสักอย่าง นะ ความพร้อมในตัวเขานะคะ เหมือนเขาก็วางแผนหลายๆอย่างเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังไม่ลงตัวในตัวเขาด้วยเหมือนกัน ความพร้อมในตัวเขามากกว่านะคะ ดังนั้นชาวสิงห์เนี่ย ความ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อ ขอไพ่แนะนำ จะสานต่อไปได้ไหมนะคะ ไปได้ไหม Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตามาแล้วนะ โชคชะตามาแล้วนะคะ สองดาบ เนี่ย โชคชะตาสองดาบ นะ ยังนิ่งอยู่ แต่การเรียนรู้เราศึกษาใจกันและกัน เรามีความจริงใจให้กัน นี่มาแล้วนะคะ ความจริงใจเรายังมีความจริงใจให้กันนะสิงห์นะคะ สองไม้เท้านะ การเจรจาสื่อสาร นะ ต้องตรงนะ หรือไม่ก็ความเข้าใจ ความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ เออ นี่คือคำตอบ ขอไพ่เพิ่มอีกสามใบค่ะ ราชินีไม้เท้า Empress และก็ แปดดาบ ไพ่บอกว่า เราควรจะเปิดใจกว้างกว่านี้ นะคะ ด้วยหลักการที่ว่าเรา เราอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะนะ ราชินีไม้เท้า เราคิดเยอะอยู่แล้วนะคะ คิดถึงความก้าวหน้า คิดถึงความสัมพันธ์ นะ ต้องการจุดยืนที่แน่นอนชัดเจนเนาะ แต่ว่า Empress นะคะ Empress คือบางครั้งเราต้องให้โอกาสเขาด้วย นะ บางครั้งเรามากดดันตัวเองแบบนี้นะ แล้วจะเอายังไงดีนะคะ ขออีกสองใบค่ะ เราก็จะเกิดความผิดหวัง และก็ เนี่ย ต้องการออกจากตรงนี้ไป ดังนั้นมันก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะ อยู่ที่การตัดสินใจของเรา นะคะ ความจริงใจที่เรามีให้กับเขา สองไม้เท้าการเจรจาพูดคุยนะคะ หรือการตกลงว่าเราจะอยู่หรือไป แต่ตอนนี้คุณหาคำตอบตัวเองว่า ถ้าตรงเนี้ย เออ คุณ คุณให้เวลากับเขามามากแล้ว พร้อมกับ หลายหลายอย่าง เราพิจารณาแล้วว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด คุณคิด คุณก็พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับ ตอนนี้สำหรับท่านที่กำลังทบทวนหรือความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็ถ้ามันมีอะไรดีหรือว่า เอ๊ะ มันอยู่ไปแล้วก็ล็อกเกอร์หรือเปล่า หรือเสียเวลาหรือเปล่าเงี้ย คุณก็ลองพิจารณา นะคะ เขาก็เหมือนกับจริงๆหน้าไพ่อะ เขาก็ไม่ได้มีใคร เพียงแต่ความพร้อมในตัวเขาด้วย เขาก็เหมือนเขามีเขา เขาเป็นคนมีความรับผิดชอบนะ ราชาไม้เท้า Emperor เนี่ย เขาก็มีความรับผิดชอบในตัวเขาเหมือนกัน นะคะ ดังนั้นเขาก็กลัวเรา เออ บางทีอ่ะ สิงห์อาจจะคบกับคนที่ค่อนข้างคิดเยอะแล้วต้องการ อ่า ความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ เขาก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนอื่นหรือมีหลายคนอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ เพียงแต่เขาอ่ะอาจจะมองถึงความมั่นคงมากกว่า ดังนั้นถ้าสิงห์นะ ถึงแม้จะเป็นคนที่ เอ่อ มีความคิด ที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะ เป็นคนที่ชอบตรวจสอบ หรือว่าเป็นคนที่คิดนะคะ การวางแผนที่ดีก็จริง แต่ไพ่ Empress ก็มีส่วน เนี่ย เห็นไหม เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็มีไม้เท้า มี Emperor มีความเป็นตัวของตัวเขา แล้วก็เป็นความรู้ความสามารถ แต่สำหรับเรา เราก็เป็นหญิง หรือเราอาจจะเป็นพลังงานที่ อืม ที่ดีนะ เหมือนกับเขาเหมือนกันนะคะ ทั้งฝ่าย คุณสองคนเหมาะสมกันดีนะ ชาวสิงห์นะคะ คนที่คุณกำลังถามหาเนี่ย คุณเหมาะสมกันดีนะ นั่นแหละนะ ก็ลองให้โอกาสลองพิจารณาอีกครั้งนะคะ สำหรับความสัมพันธ์นี้ คุณสองคนก็เหมาะกันดีอยู่แล้วนะ เพียงแต่ใจเย็นอีกนิดนะ สำหรับบางคู่ที่แบบ เออ อะไรนะ ทำไมยังไม่ชัดเจนสักทีอะไรอย่างนี้ อาจจะเป็นช่วงเวลาเดือน ของเดือนกันยาก็ได้นะคะ ตอนนี้แม่หมอ กำลังอัดคลิปของเดือนกันยา เอ่อ ของเดือนตุลา แต่ว่าอยู่ในช่วงของกันยาเนี่ย มันเหมือนกับว่าช่วงเดือนกันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงของความ ต้องการความชัดเจนหรือเปล่า นะคะ ความถูกต้องหรือเปล่านะคะ กำลังมาตรวจสอบซิมตัวเองว่า เออ ตรวจสอบตัวเองว่า เอ๊ะ มัน ยังไงนะ มัน ควรจะให้โอกาสกันอีกสักหน่อยก็ดีนะคะ เผื่อที่นะ ความสัมพันธ์คุณจะกลับมาหรือว่าที่สำคัญก็คือความเข้าใจ อ่า ถามใจตัวเองจริงๆว่าเรารักเขาจริงหรือเปล่า หรือว่าเราอยากจะเดินร่วมไปกับเขาจริงหรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญเนาะสำหรับชาวสิงห์จริงๆนะคะ สำหรับคำตอบ โอเค เราไปดูชุดที่สาม ชุดที่สามของคนโสดกันบ้าง ชุดที่สามของคนโสดนะคะ ช่วงนี้คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ของคนโสดเป็นไพ่ Empress ค่ะ เออ ขออภัยค่ะ High Priestess นะคะ High Priestess อัศวินถ้วย Magician อ่า พลังงานมาดีหมดเลยนะ สามใบนี้นะคะ พลังงานมาดีนะ แล้วก็ The Sun ค่ะ พลังงานของคนโสดค่ะ สี่ไม้เท้า Judgment ดีจริงๆ ตั้งแต่สองไม้เท้า สองเหรียญ สองเหรียญ โอเค Temperance ค่ะ โอ้โห หนึ่งเหรียญ โอเค แล้วก็ห้าดาบนะคะ ห้าดาบนะคะ หนึ่ง สอง สาม คนโสดนะคะ ตอนนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะ มี Empress มี High Priestess มีไพ่ High Priestess เป็นไพ่เมลักนะคะ เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์เย้ายวนนะ ดาวจันทร์นะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ อัศวินถ้วย มีคนเข้ามาชอบคุณหรือเปล่า ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มี Magician นะ มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่พลังงานนี้นะ หรือสิ่งดีๆข่าวดี ตำแหน่งเลื่อนขั้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา หนึ่งเหรียญนะ นะคะ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาเรื่องของการงานการเงินความรักรวมกันหมดเลย พลังงานของคนโสดช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มีออร่านะคะ แล้วก็ judgment นะ คุณค่อนข้างจะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำหรืออะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คุณกำลังมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน นะคะ สิ่งที่คุณเขาถามว่า judgment เนี่ยเงินเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้การเงินของคนโสดเนี่ยเกิดจากการลงมือทำของคุณนั่นเอง สองเหรียญรับมาจ่ายไป แต่ก็มาเรื่อยๆ ไม่ขาดอยู่แล้ว และสามารถมีเงินก้อนใหญ่ คุณกำลังคิดถึงเงินก้อนใหญ่อยู่หรือเปล่า นะคะ หรือว่าคุณกำลังคิดถึงงาน แล้วก็เงินอะไรเงี้ย ความมั่นคงอะไรเงี้ย ความเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือไม่ก็โยกย้ายนะ คือสิ่งที่คุณคิดตอนเนี้ยคุณสามารถจัดการได้หมดเลย นะคะ ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ความสำเร็จหน้าที่การงานนะคะ Temperance ด้วย อืม นะคะ Temperance ดังนั้นเวลานี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีสำหรับคนโสดนะ มีคนหยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆ หรือคนกำลัง คนที่คุณกำลังดูอยู่กำลังจะนะ มีอัศวินม้าขาวหรือเปล่านะคะ อัศวินถ้วยนะคะ ยื่นถ้วยให้กับคุณ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะสำหรับคนโสดในช่วงนี้ คนที่คุณแอบดูแอบส่องนะ หรือว่า คนที่คุณโสดโดยจริงๆแล้วก็จะมีคนเข้ามาจีบ หรือว่ามีคนเข้ามาคุยด้วย ดังนั้นช่วงนี้มีพลังงานที่ดี การงานการเงินความสำเร็จมาหมดเลย เป็นพลังงานที่ดีมาก The Sun นะคะ แล้วก็สี่ ไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Temperance รอเวลาพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะมาแล้วนะ ขอเป็น โอ้ยังไงคนโสดนะ ช่วงนี้กำลังคุยอยู่ก็ประสบความสำเร็จ คนที่กำลังรอก็จะเจอนะคะ หรือว่าคนที่ มีความรักนะคะ มีความรักที่แอบดูหรือว่าเออกำลัง ยังไงอะนะคนโสดเนาะ เอาง่ายๆคือพลังดีแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่หมอไม่รู้จะพูดยังไงคือโอกาสที่จะเจอคนใหม่คนที่ใช่คนที่รอคอยกำลังจะเข้ามาหรือเออมีเกณฑ์ที่จะนะคะได้วิวาห์ก็ได้นะการลง ได้ลงตัวได้ได้ เอ่อ ได้พบแต่ความสำเร็จละกันนะคะช่วงนี้สี่ไม้เท้าเนี่ยเออนะคะเสน่ห์จริงๆนะคนโสดสิงห์นะคะ กำลังเจอคนที่ถูกใจแต่กำลังจะก้าวเข้ามา แต่เน้นไปเรื่องของเงินด้วยนะคะเงินค่อนข้างที่จะ โชคลาภเงินนะคะตอนนี้คุณก็อาจจะต้องหมุนนิดนึงแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปประคับประคองไปเดี๋ยวจะดีขึ้นมาเองสำหรับเรื่องของการเงิน นะคะ ไพ่สิบดาบ มีมีสิบดาบด้วยเหรอ ทำแรนเออทำแรน King of Pentacles ราชาเหรียญ ยังนอนไม่ตื่น <laughs> ยังมึนๆก็ขออภัยด้วยอ่าเดทอืม ไพ่นี้อ่ะ พลังงานคุณดีหมดเลยแต่ทำไมมีสิบดาบ ราชาเหรียญ ไพ่เดท สองสาม หรือคนเก่ามีเกณฑ์กลับมาด้วยนะ สำหรับคนโสด คนเก่าที่จากไป เลิกลาไปก็มีเกณฑ์ที่จะหวนคืนกลับมานะคะถ้าคุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่ นะบางคนติดต่อกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนได้เหมือนกัน นะคะมีเกณฑ์กลับมานะพลังงานไพ่ มีเกณฑ์กลับมาสำหรับคนโสด อืม หรือคนเก่ากลับมาก็ได้สำหรับคนโสดที่รออยู่ หรือคนโสดที่กำลังเจอ สิ่งใหม่ๆนะคะกำลังต้องการเจอคนที่ใช่ก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้พบคนถูกใจเป็นพลังงานที่เต็มรูปแบบจริงๆเลย นะคะเป็นพลังงานที่มีพลังมากๆนะสำหรับคนโสดคุณกำลังเจอสิ่งที่ดีเจอคนที่ใช่เจอคนที่ถูกใจเร็วๆนี้นะคะหรือคนที่คุณกำลังคบคุยอยู่ตอนนี้เออหรือว่ากำลังดูๆเอาแล้วกันเนาะกำลังดูๆอยู่เนี่ยก็จะมีเกณฑ์ลงตัวนะคะแต่ต้องใจเย็นนิดนึงนี่อย่าใจร้อนนะห้าดาบ นะคะอย่าเอาแต่ใจมากนะใจเย็นๆนะนะคะเนี่ยไพ่ เหรียญทุกสิ่งทุกอย่างรอคุณอยู่แม้แต่โชคลาภเงินนะคะจะดีขึ้นแน่นอนสำหรับคนโสดชาวชาวสิงห์นะคะ โอเคไปต่อค่ะ คราวนี้เราไปดูพลังงานชุดที่สี่ ชุดที่สี่นะคะของพลังงานไพ่ความรักของอ่า ขออภัยค่ะ เสี่ยงโชค ชุดที่สี่เป็นการเสี่ยงโชคของคนชาวราศี สิงห์ พลังงานไพ่ช่วยบอกแนวทางนะคะหรือว่า ช่วย ให้พรเนาะ ให้กับชาวราศีสิงห์บางท่านที่ เอ่ออยากเอาไปเสี่ยงโชคนะตัวเลขนำโชคแล้วกันนะคะ เออว่าเลขอะไรในเดือนตุลา ว่าเลขอะไรในเดือนตุลานะคะมีไพ่เดอะสตาร์นี่ไพ่แห่งความพยายาม สามไม้เท้านะคะสามไม้เท้า สามมานะ สาม หนึ่งสองสามสี่สิบ หนึ่งศูนย์ นะคะไพ่แห่งความพยายามสามไม้เท้าแล้วก็สิบ สองตุสองนะคะด้านล่าง ไพ่เลขไพ่เลขห้านะไพ่เลขห้าไพ่ High Priestess High Priestess เนี่ยชาวสิงห์นะคะ High Priestess ชาวสิงห์ค่อนข้างเปิดมาแล้วจะเจอบ่อยแปลว่าคุณมีอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณลังเล จะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักก็แล้วแต่นะคะคุณคุณมีความลังเล คุณกำลังพยายามตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้นะคะชาวสิงห์ห้าถ้วย นะ พลังงานไพ่เลขนำโชคของเดือนตุเดือนตุลาของชาวสิงห์คือนะคะสาม สามหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้า สามหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าก็สามหนึ่งห้าก็ได้นะคะสามหนึ่งห้าสามห้าห้าสามอันนี้คือไพ่นำโชคกับเดือนตุลาของสำหรับชาวสิงห์โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะโดยรวมพลังงานทั้งสี่ชุดนะคะของชาวราศีสิงห์เป็นไปในทางที่ดีนะคะก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แม่หมอมาโดยตลอดต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะโอกาสหน้าเราพบกันใหม่วันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะ